ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านหินโคนตำบลลำดวนอำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ ครับก็วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักการเลี้ยงวัวแบบบ้านๆนะครับ เป็นการเลี้ยงแบบธรรมดานะครับ แต่ผมอยากบอกท่านผู้ชมว่าการเลี้ยงแบบนี้ไม่ธรรมดาครับผม ครับก็วัวที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นวัวลูกผสม เป็นวัวพื้นบ้านวัวกระโดน มีลูกผสมบามั่น ลูกผสมชาโลเล่ครับ ตัวนี้ก็ลูกผสม บามั่นครับผม ตัวนี้ก็18 เดือนครับ ตัวนี้ก็ผสมชาโลเล่ครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็18 เดือนเหมือนกันครับผม ตัวนี้ก็18 เดือนเหมือนกันครับ วัวสาวครับ ครับก็การเลี้ยงวัวลูกผสมแบบนี้นะครับเนาะ มันค่อนข้างเลี้ยงง่ายครับ แล้วก็ขายง่าย ครับสำหรับวิธีการเลี้ยงนะครับก็ ประมาณ8 นาฬิกาก็จะปล่อยทุ่งครับผม แล้วก็ช่วงเย็น ประมาณ5 โมงครับก็จะไปรับกับ ข้อคืนครับผม ส่วนอาหารนะครับ ก็ฟางอัดนะครับท่านผู้ชม ฟางอัดจำเป็นต้องมีอย่างมากครับในฤดูที่เขาทำนาเนาะครับ อันนี้ฟางอัดผม ปีหนึ่ง จะเก็บฟางอัดอยู่ที่300ก้อนครับ ฟางอันนี้3 ก้อน100ครับท่านผู้ชม แล้วก็ หญ้าเนาะครับ อันนี้จะปลูกเป็นหญ้าเนเปียครับท่านผู้ชม ก็ประมาณ1 ไร่ครับ หญ้าเนเปีย ครับก็ในสวนของคอกเนาะท่านผู้ชม คอกในนี้จะเป็นคอกแบบขังรวมนะครับ ก็ฝั่งนี้ ต่อเติมใหม่ครับท่านผู้ชม เนื่องจากวัวมันเยอะเกินครับ ต้องต่อเติมใหม่ ก็ผมก็เน้นเป็นสังกะสีเก่าๆครับท่านผู้ชม แล้วก็ไม้เก่าๆครับ ครับสำหรับ ท่านผู้ชมที่อยากเลี้ยงวัวแบบนี้นะครับเนาะก็ไม่จำเป็นต้องทำคอก สวยงามอะไรมากมายครับ ก็ทำให้แต่พออยู่ได้ครับท่านผู้ชม ครับและที่สำคัญครับคอกท่านผู้ชม คอกผมจะเป็น มีร่ม 70% แล้วก็โดนแดด 30% ครับท่านผู้ชม ถ้าตรงนี้ไม่โดนแดดก็จะแฉะมากครับท่านผู้ชม ตรงนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นวัวแม่สาวนะครับ ตอนนี้ 3 ปีกว่าแล้วครับผม ตัวนี้ค่อนข้างกินหญ้าดีครับผม เลี้ยงลูกดีครับ ครับก็สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจครับผมก็สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่คอมเมนต์ได้ครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ